งั้นก็ได้ตามสคริปต์ที่เราเขียนไว้นะฮะ
ค่ะน่าสนใจดี
ครับอ้าวสวัสดีครับท่าน
อ้าว
อ้าว
สวัสดีครับผม
ผู้ชม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่รายการถามคำตอบคำมาถาม
โหตายละ ตายแล้วว่ามาถึง
รายการเล็กๆอย่างเราถึงที่นี่เลยนะฮะ
มาหาถึงเราถึงที่สตูดิโอกันเลย
เออ
อ๋อ
นะครับเห็นว่า
ฮะ
ค่ะ
อยากรู้เกี่ยวกับว่ารายการเป็นมายังไงใช่ไหมฮะ
อืมอืมค่ะ
ครับ
เรื่องนี้นี่ผมก็ต้องตอบสินะ
ให้คุณพี่ม่อนเป็นคนเล่าดีกว่าเนาะที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง
นะครับ ที่มาที่ไปก็คือว่าทางผอ.นะครับก็คือคุณวริศ
ค่ะ
ลิ้มทองกุลนะฮะ ให้นโยบายมาว่าให้ไปทำรายการที่เกี่ยวข้องกับข่าว
อืม
อืม
นะครับเอามานำเสนอในทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือแต่ก่อนก็จะมี YouTube ของ
ค่ะ
astv
Manager Video
อ่า
ใช่นะครับก็ให้พวกเราทำข่าวทำรายการกันก็มีผมกับคุณกิตินันท์2 คนนะครับ
อืม ครับ
ผู้บุกเบิก
ก็ จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะ
เอ
<laughs>
แล้ว
อ
ค่ะ
ก็เริ่มกันตอนแรกนะทำเป็น10ข่าวครับ10 ข่าวเด็ดแมเนเจอร์
อืม
ค่ะ
ก็จะมีข่าวหลากหลายมากแต่พอต่อมาเป็นยังไงคุณน็อป
เออ ต่อมาก็คือมีการเหมือนกับว่าแบ่งเป็น2ช่วงก็คือจะเป็นช่วงของข่าวเด็ดนะฮะที่มีชื่อว่าหน้าหนึ่งแน่นอนก็คือจะเป็นข่าวที่คิดว่าน่าจะลงหนังสือพิมพ์ฉบับวันพรุ่งนี้
อืม อืม
ครับ
อืม
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือทั้งเด็ดทั้งโดนคือเป็นข่าวที่น่าสนใจแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในข่าวหน้าหนึ่งแต่เราคิดว่ามันเป็นข่าวที่คุณผู้ชมน่าจะลองติดตามกันดูนะฮะ
ค่ะ อืม
ช่วงทั้งเด็ดทั้งโดนเนี่ยผมจะชอบมาก
มันชิลนะคะมัน relax ใช่ไหมเออ
ใช่ครับแต่เราก็จะเครียดกันเล็กน้อย
อืม
ท่านผู้ชมก็อาจจะได้รับรังสีบางอย่าง
รังสีความเครียดของพวกเราบ้างบางคราว
นะครับ ตอนแรก
เออ
อืม
ก็จัดกันอยู่2คนนะครับเสร็จแล้วก็ผมก็คิดว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้า2คนเนี่ยฮะมันจะแบบว่ารายการจะดูซีเรียสไปเพราะว่าคุณกิตินันเขาจะเป็นลุคแบบค่อนข้าง
อืม
ข่าวหนัก
ซีเรียสนิดนึง
อืม
อืม
ส่วนผมก็เป็นลุคแบบว่าชิลไปหน่อยๆนะฮะก็เลย
อืม
เออ
เชิญคุณปิยนันท์มา
ใช
สร้างสีสัน
่
เข้ามาร่วมกันสร้างสีสันทำให้รายการเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในวันนี้แหละ
ค่ะ ใช่
อืม
ครับ
ค่ะดูไม่ซีเรียสดูทั้งมีทั้งสาระแล้วก็
ครับ
ความชิลความผ่อนคลายอย่างเงี้ยไหมคะพี่จะบอกว่าไร้
อืม
ประมาณนั้น
สาระก็ไม่ใช่
จริงๆจริงๆคอนเซ็ปต์จริงๆอ่ะคือผมเนี่ยอยากได้อะไรสาระแต่
<laughs> เออเออเออ
อืม
ว่าคุณกิตินันท์เขาอยากได้แบบมีสาระก็เลยต้องมานั่งตกลงกันว่าเฮ้ยเอาครึ่งครึ่งกลางๆแล้ว
เราก็ต้องตกผลึกมาเป็นแบบนี้ละค่ะ
ใช่
กัน นะครับก็เลยเป็น
ครับ
รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
ครับ อย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา 20:15 น.หลังข่าวในพระราชสำนัก
วันศุกร์ก็มี
อืม วันศุกร์ก็มี
มีครับ
วันศุกร์ก็มีแต่ว่าไม่ได้ออกทาง
อืม
News One นะครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ